ไปกับความซุ่มความเย็นนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้แอดเดินทางนะครับไปหาปู่นะครับ ครับวัด <coughs> ปู่ดำนะครับเนาะ ปู่ดำปู่ขาวนะครับพี่น้อง ครับฝนตกดีดีพี่น้องมื้อนี้ครับไปกับความซุ่มความเย็น ครับสิพาพี่น้องเฮานะครับ <coughs> ไปเปิดดวงนะครับพี่น้องเปิดดวงให้พี่น้อง FC ที่ขอมานะครับ แล้วก็แอดไปแก้บนน้ำนะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แอด <coughs> ลอยมานะครับแบบบ่ลงคลิปนะครับเนาะมา บนปูไว้นะครับให้เรียกลาวพัฒนา ของแอดนะครับเขานะครับพี่น้อง <coughs> ครับกับเขาอีหลีนะครับ <coughs> เข้าที่หกศูนย์ตัวกลับนะครับเนาะ ครับเพราะว่าแอดให้ซี่คู่นะครับกับ พี่น้องเข้ากะ ไปกลับอยู่แล้วนะครับเนาะยูเทิร์นอยู่แล้วนะครับตัวเลขแนวทางของแอดนะครับ เอาที่ไม้ปลายทางเนาะครับเนาะ ครับวัด จอมศรีนะครับวัดจอมศรีนะครับ ที่พาพี่น้องเข้าไป เปิดดวงนะครับ เปิดโชคเนาะครับเนาะ ครับผู้ใดที่ยัง โชค ยังพันมีเนาะครับเนาะกะ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องเข้านะครับเดินทางไปหาปู่นะครับให้ปู่เปิดดวงให้ปู่ เสริมดวงให้นะครับพี่น้อง FC ครับ ครับระยะทางก็ไปกลับประมาณ ห้าสิบกิโลนะครับพี่น้อง FC ห้าสิบกิโล ห้าสิบหกสิบโลพุ่นละพี่น้องประมาณเนาะครับเนาะ เพราะว่าแอดพันบ่ได้จับ จี พี เอส เบิ่งจักเทื่อนะครับ เอาไปพ้อกันอยู่วัดนะครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศทาง เส้นทางที่แอดเดินทางเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นกำลังสร้าง สะพานนะครับข้าม น้ำลำปาวนะครับ เป็นถนนสะพานสี่เลนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้บ่ได้ลัดเลาะโขงชีมูลเด้อพี่น้อง FC เพราะว่า ฝนตกแห้งนะครับ ฝนตกแห้งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ มันสัญจรลำบากจักหน่อยนะครับเพราะว่าย่านย่านน้ำท่วมนะครับแอดก็เลยบ่ไปเส้น เส้นทางเลาะโขงชีมูลนะครับเข้าถนนใหญ่เลยนะครับ ป๊าดทะเบียนรถคันนี้ไหมพี่น้อง FC สองสี่หกเจ้าของรถเพิ่นบ่โชคบ่หมานอยู่บ่ <laughs> เอาการเดินทางนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับเส้นของเฮานำนะครับเนาะ ครับบางที่ก็ไปพ้อทะเบียนรถก็มีโชคคือกันนะครับพี่น้อง FC ครับขึ้นอยู่กับเหตุการณ์เส้นของแต่ละคนเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับมาฮอดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะนี่คือปู่องค์ดำนะครับพี่น้อง อยากยังพันลงจากรถเด้อนะครับเพราะว่าเพิ่งจะมาฮอดมาถึงนะครับ ครับผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ สาธุเอานะครับเนาะเดี๋ยวอยากจะพาพี่น้องเข้า ลงไปหาปู่นะครับไป ถวายนะครับน้ำดื่มนะครับ มาแก้บนนะครับลาวพัฒนาของแอดนะครับเนาะ ครับเราสิพาพี่น้องเขาเปิดดวงนะครับพี่น้อง ครับไล่ซื้อพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับที่มา ครับแอดจะบ่โชว์ไล่ซื้อเด้อพี่น้อง FC เพราะว่ามีที่อยู่นะครับวันเดือนปีเกิดนะครับ ครับบ่สามารถที่ออกซื้อได้นะครับเพราะว่าปู่ จะเขียนใส่กระดาษนะครับขึ้นขันหาให้ปู่ สวดให้พี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่า สื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดของเฮานะครับเป็นช่องทาง นะครับให้มิจฉาชีพเอา ไล่สื่อของเฮาไปได้เนาะครับเนาะบอกสื่อนะครับพี่น้อง FC อ่ะ ต้องไปกราบนมัสการนะครับ หลวงปู่องค์ดำนะครับปู่ขาวนะครับ หลวงปู่ท่านใจนำกันเนาะพี่น้อง FC
โลทินัง ปิสัมละโลภูสัตพุทธโสมานกะลิธาโท พระสัมสัมบิสเดภะกะพุทธปันทูกัมภะคะ วาโทนุปมะมะวาอวิสุนุสานุติ พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาเทวามารักษา อินมารักษาพรหมารักษามามะ งานไหลมานะชาลิติทิฏฐิพุทธังจิตจังมามะลูกค้าไหลมานะชาลิติ ทิฏฐิธัมมังจิตจังมามะข้าวของไหลมานะชาลิติ สิทธิสร้างคังจิตจังมามะเงินทองไหลมานะชาลิติห้าลาพังพระวันตุเม สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเบยคาปลายันติพรหมาจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตมะหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ บิละดโย บิละโคดายังบิละหิงซาบิละดาซีบิละดาซาบิละอิทธิโยพุทธสมานิมามะพุทธสสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารวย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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อคีทานังวลังคันทังเสวลีจมหาเทลังอาหังบันทามิทูลโต หังบันทามิทาตุโยหังบันทามิสัพพโส พุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทาสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมณีลักขังเปียงมะมะพุทธาสังมินชาลิติปะอรหังสัพพะลาภังปสิทธิเมปะลาภังปสิทธิเต สัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาวินาสันตุไล่ชื่อปวดดวงและพระนามดื่ม คุณยุทธนาคุณยายอ้วนนางสาวบุภาผุดแก้วนางสาวดวงขมลบุญน้อยนางนางสาวอัมพวันนางสาว เลชยานางสาว ปัญญานุตินางสาวปัญญานุชนางสาวกัมมลานางสาว วันหน้าที่สวนหน้านอนอยู่
ครับ
บัวสมบัตินางถนอมนางณณณลินีนางสาวสำรวยผู้ลังอ่านบ่ออก
ครับ <laughs> ภาษา
นายชัยสิทธิ์นางรุธิการ
อยู่เมืองนอกก็มีปู่
นางเงียงนี่ พุทธปวดดวงธรรมะพุทธสังฆปวดดวงพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาเทวามารักษาอินมารักษาพรหมารักษานะมะพะทานพุทธายะปวดด้วยนะมะพะทานพุทธายะสิทธิพุทธังจิตจังมามะงานไหลมานะชาลิติสิทธิธัมมังจิตจังมามะข้าวของไหลมานะชาลิติสิทธิสังฆังจิตจังมามะเงินทองไหลมานะชาลิติเงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกคนเด้อสมหวังทุกคนทุกคนเด้
สา
อ
ธุ
พุทธหลายคนเอาพุทธพุทธา
ครับ
พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาเทวามารักษาอินมารักษาพรหมารักษานะมะพะทานนะโมพุทธายะสิทธิพุทธังจิตจังมามะรางวัลที่หนึ่งไหลมาในชาลิติสิทธิธรรมังจิตจังมามะสามตัวท้ายไหลมาในชาลิติ
สาธุ สาธุ
สิทธิสร้างคังจิตจังมามะสองตัวท้ายไหลมาในชาลิติ
สาธุ
ทิสร้างคังจิตจังมามะเงินทองไหลมานชาลิติมาลาพังพระบรรตุไม
สาธุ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 
เงินทองไหลมาที่มาจากสายทุกคนทุกคนเด้ อ เห็นปูน้ำซอยทุกคนทุกคนเด้อ
ครับ
พอซื้อไปอ่านผู้บอกปูคนบอกเอามาแจ้งความครับน้ำมันหลานเด้อตามได้ซื้อนะครับ
อ่ะพี่น้อง FC ครับ
น้ำปูน้ำซอยน้ำแรก
ครับให้ปู่
เด้อ
เอาไล่ซื้อนะครับปู่เพิ่นบอกให้เอาไล่ซื้อที่ ที่แอดนะครับเขียนมาเมื่อนี้เนาะครับเนาะครับ ครับอ่า ปู่นะครับเพิ่นอ่านให้เบิดอยู่นะครับแต่ว่าแอด อ่าตัดออกเนาะครับเนาะเพราะว่ารายชื่อบางบางท่านปู่ อ่า อ่านออกมามีที่อยู่พร้อมนะครับแอดก็ตัดออก เพราะว่ามันอาจจะผิดกฎได้เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ เอาน้ำนะครับมา ถวายปู่นะครับปู่ องค์ดำนะครับพี่น้อง FC ครับแอดจังพอดีเข้าไป กล่าวคำถวายปู่นะครับ น้ำดื่มเนาะครับเนาะน้ำดื่มที่พี่น้องเขารวมมาแล้วก็ปัจจัย ทำบุญนะครับกับทางวัดเนาะครับเนาะ กับ กับปู่นะครับเปิดสวดเปิดดวงให้พี่น้อง FC เฮานะครับเนาะ เอาก็ให้โชคให้มันนะครับเดี๋ยวแอดจะ ทำพิธีนะครับบูชาปู่สะก่อนนะครับเนาะ ครับรายชื่อที่พี่น้องส่งมาเนาะครับ ปู่บอกว่านะครับให้เอาไปไว้อยู่ใต้แท่นใต้ฐานเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่า ให้ปู่นะครับ ซอยพี่น้อง FC เฮานะครับเนาะก็คืออยู่ใน กระดาษที่แอดเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ รายชื่อเต็มหน้ากระดาษนะครับ ครับส่วนฝ่ายผูกแขนนะครับที่ปู่ให้มานะครับพี่น้องซี่ก็ได้เทือละซ้ำนี้นะครับได้เทือละประมาณ บ่ถึงสามสิบเซนนะครับพี่น้องท่านใดอยากได้ก็จงค่อยติดต่อทางแอปนะครับเนาะ ครับได้ผูกแขนนะครับเป็นสิริมงคลนะครับพี่น้อง FC เอา ถอยออกมาก่อนนะครับเพราะว่าบ่เห็นบ่เห็นปู่องค์ดำนะครับปู่องค์ดำอยู่ แท่นสุดนะครับพี่น้อง FC ครับสามองค์นะครับเนาะปู่องค์ดำนะครับ เด้อปู่ลูกหลานมากราบบูชาให้คุณมื้อนี้ มาถวายน้ำปู่ <coughs> ถวายน้ำไว้ ทางวัดทางวาให้พระคุณเจ้าเพิ่นได้ฉันได้ <coughs> มื้อนี้ลูกหลานก็มาเฮ็ดมากินมาทานมาถวายน้ำก็ขอให้ลูกหลาน เฮ็ดอิหยังก็ให้ รุ่งเรืองไปทางหน้าเฮ็ดอิหยังก็มีโชคมีชัยไปทางหน้าปู่เอ้ยเฮงปังๆตลอดสาธุ อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง FC ครับทำตามที่ พี่น้องขอมานะครับแล้วก็เจตนาดีกันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ครับก็หวังว่าให้พี่น้องเฮา ครับมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภอยู่ดีมีแฮง มีความสุขไปตลอดปีนะครับตลอดไปนำกันเนาะพี่น้อง FC ครับสิพาเขามาไหว้องค์ปู่ขาวซะก่อนนะครับพี่น้อง ครับนี่คือน้ำดื่มนะครับยี่สิบแพ็คแล้วก็ปัจจัยนะครับถวาย ให้ปู่นะครับสวด เปิดดวงให้พี่น้องเฮานะครับแล้วก็ ครับเอาหย่อนลงตู้นะครับ ครับตู้ทางวัดเนาะครับเนาะ
มา คือ ถวายน้ำเด้อ
อ่ะ อ่ะถวายน้ำกันพี่น้อง FC ครับ
สาธุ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 อยู่ดีมีแรงเด้อทุกคนทุกคนเด้อสมหวังทุกคนทุกคนเด้อ
สา สาธุครับปู่
ทำที่น้ำใจก็มาทำเงินน้ำทองก็มาไหลมาเทมาไปขาดสายเด้อปู่ดำปู่ขาวมหาจักรพรรดิลูกหลาน
ครับสาธุครับ
มาทำถวายน้ำปู่เด้อให้ปู่น้ำทองน้ำรักษาเด้อปู่ดำปู่ขาวลูกหลานเด้อ
สาธุครับปู่
สมปรารถนาทุกคนทุกคน
โอ้ทำพิธีเต็มนะครับมื้อนี้ปู่ เอา อวยพรให้ทุกอย่างนะครับเนาะ ครับที่พาพี่น้องเข้ามากราบไหว้องค์ปู่ขาวนะครับ ครับนี่คือปู่ขาวนะครับที่แอด กราบไหว้บูชามาตั้งแต่สมัย อายุยังอยู่แปดปีนะครับจำได้เนาะครับเนาะที่แอดเคยมากราบไหว้องค์ปู่นะครับปู่ขาว ครับเป็นเป็น ปู่อ่า ฤาษีฤาษีนะครับเป็นเป็น เทพนะครับมีประวัติความเปลี่ยนไปเป็นมาอยู่ สถานที่แห่งนี้นะครับ เนาะอยากขออนุญาตกราบ ปู่สะก่อนเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าไทยทำสุพี่สุน้องเฮาก็ยังพันได้กราบปู่เด้ ครับกราบปู่ขอพรนำปู่นะครับให้ปู่ซอย พี่ซอยน้องซอย FC เฮาสุคนเนาะครับเนาะให้ อยู่ดีมีแห้งให้มีแต่ความสุขนะครับพี่น้อง FC คิดสิ่งใดก็ได้สมดังปรารถนา สาธุ อ่ะพี่น้อง FC ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสิพา พี่น้องเฮาเดินทางกลับนะครับ ครับหลังจากแก้บนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถวายน้ำดื่มเนาะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนตกคักพี่น้อง อ่ะพาพี่น้องมาส่องตัวเลขแนวทางซะก่อนเนาะครับเนาะ ต้น ตะเคียนนะครับอยู่หน้าหอปู่นะครับ กับต้นตะเคียนใหญ่ ครับพี่น้อง FC ครับ ตาดีได้เนาะครับเนาะ เอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับอยากจะ แพนกล้อง ไปมาให้พี่น้องเขาเห็นนะครับเนาะ บางท่านอาจจะเห็นเป็น ตัวเลขโชคลาภก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ พาพี่น้องเข้ามาเอาบุญคักๆนะครับพี่น้อง นะ ครับลุ้นกันต่อนะครับลาวพัฒนาของแอดนะครับ รอบวันศุกร์นะครับพี่น้อง FC ครับวันศุกร์ที่ ที่สี่นะครับเนาะมื้อนี้ก็มื้อวันที่สามนะครับครับแอดจังหวัดสิลงแนวทางต่อนะครับ ครับแต่ว่าแอดบ่ได้บนปู่ไว้เด้อพี่น้อง FC มาทำบุญนะครับ ครับมาแก้บนซื่อนะครับมื้อนี้หลังจาก ลาวพัฒนาเขานะครับรอตัวเลขของอาจารย์เวียงจันทน์ซะก่อนจังค่อยสิมา อธิษฐานขอพรปู่อีกเทื่อนึงนะครับเอาถ่ายคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ครับวิดีโอนี้ก็ยาวคักแล้วเนาะครับเนาะใกล้จะยี่สิบนาทีแล้วนะครับ เอา ให้พี่น้องเฮาที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้นะครับประสบแต่ความสำเร็จสุขุสุขคนนะครับให้อยู่ดีมีแห้ง มีโชคมีชัยนะครับมีโชคมีลาภไปนำกันสวัสดีครับ